ทางด้านของประธานวิปรัฐบาลอย่างคุณวิสุทธิ์ชัยอรุณเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะใช้จินตนาการมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้หวั่นใจกับกระบวนการที่จะมีการล้มโดยเฉพาะล้มนายกเศรษฐาแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยนะครับเมื่อวานนี้คุณวิสุทธิ์ชัยอรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าประธานวิปรัฐบาลก็บอกถึงกรณีที่อาจารย์วันชัยสอนสิริสวได้ออกมาเปิดข้อมูลเกี่ยวกับการล้มรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินการล้มก้าวไกลหรือแม้แต่เรื่องของการล้มการเลือกสวว่ามันมีคนจินตนาการไปเยอะนะแต่ว่าไม่เคยอยู่ในพรรคไม่เคยมาเหยียบพรรคเพื่อไทยทั้งนี้คนพวกนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องสร้างสรรค์ในใจอาจจะมีแต่ความเกลียดชังดังนั้นต้องเลิกเพราะประเทศชาติต้องเดินไปข้างหน้าประชาชนต้องรอดเศรษฐกิจต้องดีต้องมีความสุข เรื่องที่จะไปรบกับคนนั้นคนนี้ผมคิดว่าเป็นความคิดที่อาฆาตมาตร้ายเกินไปต้องไปฟังธรรมะบ้างตื่นเช้ามาเปิดธรรมะฟังจิตใจจะได้แจ่มใสชีวิตจะได้มีความสุขผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่า แต่ในพรรคเพื่อไทยไม่มีคลื่นใต้น้ำใช่หรือไม่คุณวิสุทธิ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยยังเชื่อมั่นในตัวคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและตนก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้อะไรทั้งนั้นทั้งนี้สสเพื่อไทยมีแต่ให้กำลังใจนายกเพราะท่านทำงานหนักและสสในพรรคก็ต้องการส่งเสริมนายกไปข้างหน้าเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยอยู่รอดไปได้ เมื่อถามถึงแต่ว่าโอ้โหคดีมันรุมเร้ารัฐบาลเหลือเกินมันจะมีปัญหาเรื่องเอกภาพหรือเปล่าคุณวิสุทธิ์บอกว่าไม่มีอะไรกระทบต่อเอกภาพของรัฐบาลส่วนคดีของคุณเศรษฐาเรื่องกรณีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายเพื่อไทยไม่ได้หนักใจส่วนกรณีที่คุณเศรษฐาตั้งคุณวิษณุเครืองามขึ้นมาเป็นที่ปรึกษานั้นในพรรคก็ไม่ได้มีใครติดใจอะไรแล้วเพราะฉะนั้นยืนยันไม่ได้มีคลื่นใต้น้ำครับ
หลายคนนี่ก็พยายามเอาประเด็นนี้ขึ้นมานะเพื่อจะพาดพิงถึงคนบางคนที่เราทราบแต่ว่าผมว่ารอให้สภาว่าก่อน เรายังไม่เห็นผลการศึกษาเลยเป็นอย่างไรนะจะไปตีตนก่อนไข้ก็ไม่ได้นะต้องขอดูก่อน
แต่เป็นเพราะว่าคนเขาก็จับตาเพราะว่าตอนนี้ท่านทักษิณก็มีคดีเรื่องนี้อยู่ด้วยเนี่ยค่ะมันโยงกันไหมคะ
ผมว่าไม่ใช่เรื่องท่านทักษิณจะต้องกังวล ถ้าท่านกังวลท่านคงไม่กลับมา แต่ผมเชื่อมั่นว่าท่านมั่นใจในพยานหลักฐาน ในทางคดีท่านถึงกลับมาเพราะนี้พวกผมก็ไม่ได้กังวลในพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าท่านก็ต้องมีพยานหลักฐานที่จะต่อสู้คดีในศาลอะไรไม่ใช่เรื่องที่พวกเราต้องมาวิตกกังวลอะไรเลยครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวถามนะครับถามคุณวิสุทธิ์ก็คือเรื่องของกรณีการพิจารณาการนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะถูกรวมอยู่ในร่างพรบนิรโทษกรรมหรือไม่เรื่องนี้คุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าต้องรอฟังผลการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตาพรบนิรโทษกรรมก่อนนะครับอย่างไรก็ตามแต่มีคนพยายามจะนำประเด็นไปพาดพิงถึงคุณทักษิณเรื่องนี้คุณวิสุทธิ์ก็บอกว่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณทักษิณที่ต้องมากังวลเพราะว่าถ้าท่านกังวลเนี่ยท่านคงไม่กลับมาแล้วก็เชื่อมั่นว่าท่านมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะต่อสู้คดีท่านจึงกลับมาดังนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้กังวลประเด็นเรื่องนี้เหมือนกัน